สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไว้
เรากำลังจะจ่าแตงโมไปส่งนะคะ
แม่ไปเติมน้ำมันเบิดแล้วบ่ของอาน่ะ
บ่ได้เติมได้ มันมีจักไผเอาไปเติมก็บ่รู้นะ <laughs> หาก
อย่าบอกเด้อเอาน้ำมันอามาเติม
หนูบ่ได้เป็นคนเติม
บ่ได้ละแคลอนเหลืองน่ะจนเบิดติ
บ่รู้ บ่รู้ หนูบ่ได้เป็นคนเติมค่ะ
บ้า
ไม่เกี่ยวกับหนู
มึงซื้อมามึงก็เติมรถอ้าวมึงซ้ำ แค่หนึ่ง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับหนู หนูไม่ได้เป็นคนเติม เออ หนูยังบ่ได้จับน้ำมันเลยว่าสิมาเติมก็เห็นน้ำมัน เห็นรถ อันน้ำมันขีดน้ำมันขึ้นก็เลยบ่ได้เติม
ใช่เอาหมกโมในใช่เอา
จักไผเติม
โมอยู่โลดค่ะว่ะ
เอาแม่มาเส้นจันเลย
เอาโมในทางโลดนะ
ทั้งเลยวะ
สวัสดีตอน
ไล่ไป
ตอนสายบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สบายดีป่าลุง
แปดโมง
จักหน่วยก่อ
แตงโมลูกเจดก็คืออ่ะ ก็คือแตงโมอัน เอา พ่อแม่บักแคน เวียเสือมึงนะ
โอ้ อิหยังอันนั้นสกปรกแท้เดะ
เงินจะเพิ่งกวดแล้วมัน
กลัวแล้วบ่ได้กลัวแล้ว
คนของเขา
อันนี้ พี่น้องเอ้ยสิอธิบายให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า
แตงโมนี่คือแตงโมอัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
แตงโมนี่คือแตงโมพ่อแม่น้องแคน
สบายดีเปล่าลุง
ค่ะ
เขาไปเสาที่ปลูกไว้อยู่สวนอ้อย บ้านครัวดำคำสั้น บ้านลูกสะใภ้อีสายแดก
ค่ะ
เออแล้วบัดนี้ เขาก็หากับไปเสาปีแรกนี่ ครอบครัวครอบครัวน้องแคนนะ
หลายส่วน
เขาก็เลย เขาก็เลยบ่ได้คิดว่าผลผลิตมันสิออกมาหลายขนาดนี้
แม่นค่ะ
ว่างมัน
ก็งามอลีแต่ว่า
งามอีหลี
หน่วย
น้องแม่กล้องห้าภูเขานี่
โอ้ ยไปกองโมไปเป็นบ้าน เยี่ยมตรง
กล้องห้าภูเขาน่ะเขาบอกให้เฮาน่ะซื้อให้เมาเบิดนั่น
ทางที่ระดับ กองทาง
หกล้านกีบพี่น้องเอ้ยหกล้านกีบก็ประมาณเกือบหมื่น
เกือบหมื่นค่ะ หมื่นหนึ่งก็ประมาณหกล้านแปด
เก้าพัน
ตีไปหมื่นหนึ่งเลยแหละ
เก้าพันกว่าเนี่ยเอาตีไปหมื่นหนึ่งไปเลย
เก้าพันปลายๆ
หมื่น
นะขนาด
เนาะลายเป็น
หนึ่งซะ
กองบริเวณนั่นที่เฮาถ่ายคลิปเบิ่งน่ะ
สองกองสองหมดกองหันน่ะบอก
แม่แม่
แม่ขึ้นมาสิแม่ขึ้นมาไหน แล้วเฮาก็เริ่มหอยสูกูบ่ได้มีเงินได้ว่ะบ่ได้มีเงิน
อืม
ยานโหลดเฮาก็ดังอยู่พากันไปเขาห้างโหลดจังได ก็เลยเอารถไถไปเมื่อวานนี้ ก็เลยบอกว่า
มันยังเข้าไปข้างในเลยแม่
สิเอามาก่อนเด้อ มังโมนี่จะมาขายให้ก่อนแล้วก็ได้เท่านั้นก็แบ่งกันเนาะว่า สงสารเขาเลยเนาะแม่คันสิปาไว้ก็มันก็เสียซื่อๆได้หั่นน่ะ
แม่ ก็เจ้านักโอทีม
มัน
กำลัง
แล้วนี่บ่เฮิงได้นี่
สิโอถิ่ม
นี่คน
ต้องเจ้า
บ่เฮิงนี่ก็โอทีมพี่น้องคือสงสาร
ก็เลยอั่นเอามา ก็เลยเอามาอั่นซอยเขามาขายซอยเขาให้เฮาก็ขายให้ผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละซื้อซอย
เอาเมีย
ทอนด้วยเป็นไง
ค่ะ
เงินทอนเก่าร้อย
ก็เมื่อคืนนี่ก็หลายคนเมามา ซื้อซอยมาก็มีคุณป้าคุณป้าก็พันหา
ขอบคุณค่ะ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ก็หลายๆคนแล้วก็ลุงต้อยก็พันหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็พี่ๆอีกหลายคน
ขอบคุณค่
แม่นผู้ละ
ที่บ่ได้เอ่ยชื่อ
ะ
หน่วยสองหน่วย
เพราะว่า เพราะว่าสิบกว่าคน คืนนี้นะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกพี่คนหนึ่งเนาะ เอาสิบห้าลูกได้อยู่กระสอบหนึ่งเทิงรถนะ
แม่น
เอาไปแจกคนแก่นะสิบสิบลูก
อืม
เดี๋ยวลงวัดห้าลูกนี่
ต้องวันนี้แม่บ่
เมียแล้ว
อืม
แม่น
เมื่อบ่
ยังยัง
แต่กับพี่ๆหลายผู้หลายคนก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณอะไร
ขอบคุณหลายๆเด้อที่อุดหนุนไปเจ็บผู้เฒ่าและ
จ้า
รายการล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอก
นายคือ
เอื้อย คนเก่าคนเดิมเฮาเอื้อยเมโลนี่
อืมนี่แม่
ขอบคุณอะไรเรื่อยเด้อ
คุณแม่โรดี้คนสวย
เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยร้อยห้าสิบดอล
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
ดีใจ
ร้อยห้าสิบดอล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เฮาก็ตีไปสี่พันหา
คุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
เอาจะมาปูนเอานะ
สี่พันหาก็ออกไปเลยนี่
เอาไปตอนนี้บ่
เพราะหน่วยละสี่สิบก็ร้อยคนลูกกูได้
โอ้ทีมบางเขาจะว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ไม่ใหญ่จอนดีใจบ้านเพิ่น
ขอบคุณค่ะดีใจนำหลาย ๆ เนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เฮาสิเอาไปเฮ็ดโรงทาน ตั้งใจแล้วว่า อันสิเอาไปเฮ็ดโรงทานอัน
วัดบอนบ้านบ่
ไปแจกอยู่บ้านน้องซิโนเล็กน้อยหลาย
อืม
ไปจอดรถอยู่เฮือนแม่มาขอ
เออ บอดอืม
อืมหลายอันนี้
บ่ได้ว่า
เออหลายอีหลีนั่นแหละเนาะ
เดือนสี่เดือนหาเด็ก
เออ
เออเด็กน้อยหลายแล้วเฮาสิเอาอันของเอื้อยเมโลนี่นั่นร้อยห้าสิบดอลเฮาสิไปแจกอยู่นี้
น้อย
เออไปยายบ้านนี่เนาะ
ไปเฮ็ดโรงทานอยู่นี้
โดย
ไปจอดรถอยู่หั่นแล้วเอิ้นเขามาเอา
แม่นสุละลูกละลูกลูกละลูก
จักจั่งใดสิพาให้เขากินบ่หรือจั่งใด
ลูกสิผ่าบ่ได้บ่
หาแน่แท้
อืมผ่าเนี่ยแจกไปหน่วยเนี่ยเนาะมันจังคักเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิเออเฮาสิไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่หั้นมื้อนี้นั่น
มันจังอัน
บอกมื้อนี้
มื้อนี้ค่ะ ค่ะ
โดย
แต่ของคุณป้าสามสิบเจ็ดลูกกับอันตัวอันของคุณพี่เป็นซื้ออันสิบห้าลูกนะให้อีแม่นะเอาใส่อันโหลดเมื่อ
อืม
ยายขบาดมื้อนี้ให้มันแล้ว
โดยโดย
กลับมาเฮาสิมาขายข้าวโพดเฮาต่อ
แม่นนี่
ได้พี่น้องเอ๋ย
ค่ะ
แล้วก็
เออ
สรุปก็คือเหมาหมดแล้วใช่ไหม
ขอบคุณพี่เอ็มละลายเด้อห้าร้อยบาท
พี่ขอบคุณพี่เอ็มแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ
งานสิบ่เบิดติ
พี่น้อย
เด้อ
โดยแล้วก็
ยังอยู่
อืมยังก็ยังน้อย
ขอบคุณ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้อยขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ขอบคุณคุณแม่ทุกคนนะคะ
ที่คอย support บ้านเขียวเนาะ
แม่น เดี๋ยว
นี่บ่ได้แม่นของเฮาผู้เดียวนี่นะ
มันก็บ่เห็นคักเลย
คือ อันขายได้นี่เฮาก็สิให้อันครอบครัวพ่อน้องแคน
แม่น
แล้วก็สิแบ่งจากเขาหัน แบ่งจากเขามาแล้วเฮาก็สิมาแบ่งนี่หกคนซุม
ค่ะ
แม่น
เฮานี่
แม่น
ค่ะ
หารกันอีก
แม่นขอบคุณหลายๆ
สิมาหารหกอีก
ห้านหกบ่พ่อบัดนี้เด็กๆมาให้แม่น้องเคนกินน้ำโออิชิอีก
นี่นะ
อ่า
อืม
ขาขึ้นท้ายนำเฮ้ย
เออ
เออฝากถึงทายนำแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อทุกหน้าทุกตาผู้อุดหนุนไม่ใหญ่
ใส่เกิบ
จ้า
สอน
ไปใส่เกิบ
อันไหลเป็นคนเป็นพันกับ
ไปๆเตรียมเรา
อีเตี้ย
ไหลเมื่อเป็นล้านเด้อมันดัง
เตรียมแจกค่ะ
ค่ะ
ในบ้าน
เก้าสิบลูก
วันนี้
ทำไรมาหา
เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
แก้วรถไทยมาก่อนเรียก
เกือบร้อยเก้าสิบลูกอืมขอบคุณ
ค่อยๆเด้อหรือไทยเด้อ
ปล่อยครับ
หลายๆค่ะ
ค่อยครับเด้อ
เอาว่า
แม่
โอ้ไปแล้ว
ไปแจกแตงโมแล้วก็อย่าลืมซื้อถ่านมาเลยเด้อ
เอาหนักของอ่ะพี่มันเอาลงหาลงก่อน
ค่ะ
แม่แม่เอาลูกละห้าสิบก่อนเก้าสิบ
คนละสอบ
เลยแม่ได้ยินแล้ว
สี่คนหาคน
นี่
พอมันร้อยไปแม่
อ้าวนี่
เออ
หน่วยสิบย่อไป
เก้าสิบเด้อ่
นี เก้าสิบหน่วยค่ะ
อ๋อใส่เล่งก่อนก็ได้นี่แหละนี่
นี่ ย่อไปแต่
เออเอาสลิง
บอซาเล้งเซลตัวด่านเมื่อ
บ่
เออซาเล้งไป
ตัวนี้เซลใส่รถไทย
มันบ่ได้มันไง
หาไงดีแล้ว
บ่
นี่ไม่ใหญ่ไปขายไม่ได้เบิดมามาเหี้ย
หมากใหญ่งามปีนี้ โอ๊ย มันสิตกกุตุกปุกปุกหั้นนะ
เอาว่าข้างล่างนะค่ะมา
แล้วมันตัว
เอาลงตาราง
ก็โน่นมันก็ได้
ตกจั่วตกจั่ว
คือบ่ท่ารถไถมาจั่งเอาขึ้นบาดเดียวเนาะ
แล้ว
ผู้น้าผู้ไปไหวยาผู้เนาะผู้
เลือดเนี่ย
หลังมาไป
เก้าสิบลูกค่ะพี่น้อง
บอก ส่งกันส่งกันไปส่งกันไปนะ
ยืมมา
ขอบคุณเก้าสิบลูกเด้อ
ไป
หน่วยหาซื้อ
เออออกกำลัง
น่า
คุณ
กาย
เห็นบอก
แม่เมโลดี้คนสวย เมโลดี้คนสวย
พาเฮ้ยปอกน้อยออกกำลังกายพาลูกต้องออกกำลังกายหน่อยเฮ้ย
โน่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่คนละ
นี่ได้เสี่ยว
อืม
แม่น
เอา
เอาไปทีละสองมันจะทีละง่าย
แม่นแม่น
โยนมาโลดโยนมาโลดเลยนะ
ยุ่นเลยบ่
โอ้โยนกระหับบ่ได้กระเตะค่ะนะ
บ่โยนบ่โยนค่อยๆอัน
บ่โยนไปเด้อ
แต่ว่าเขากระซอยเขาได้สำนีเด้อที่เหลือน่ะให้เขาจัดการเองเพราะมัน
สี่หก
อ่า
กดดันเขาแห้ง
ยังเต็มเฮือนอยู่บ่
หลายอย่างโพด
ขายขายอย่างเนาะ
ห่วยเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเมาอยู่ทางเฮือนพันสองพันก็
เยอะๆ
นับนำเด้อนับนำเด้อจักหน่อยอ้วน
สิ อันนี้ดอกว่าพื้นหวะ
บอกให้เอาอย่างมาแล้วก็นับนับ
นับเด้อ
ดังๆเนาะ
จังไดแหละ
ต่อได้เลยนุ
นี่อย่างสิเลือกคัดออก
เอาแยกไว้แยกไว้เก้าสิบลูกเก้าสิบ
ลูกละ
งงแล้วบัดนี้
ที่แปดบอก
บางไปลาเติบไปดอกไม้เอ้ย
เก้า
เออบางพลาเก็บขอบคุณหลายๆดีใจดีใจ
ดีใจเด้อเฮา
เช้า
เก้า ดังๆเออ
แม่เขาโหลด
เออ
สอง
ต่อสองไอ้อุ่นนับน้ำ
มัน ก็บ่ได้
สาม
มันก็บ่ได้แบบแบบเพชรให้เนาะ
สสี่
อืม
เออ
โยนมาเลยนะ
สห้า
แยกกองไว้แยกแยก
อืม
โอ้โห ดังๆเลยนะชุนับ
สเจ็ด
อืม
มันจังบ่ลง
สแปด
เทียบไปใส่เกือบ
สเก้า
สามสิบ
ได้รูปนี้ได้ยัง
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนในสงสารตู่
ในร่มก็แม่นได้ล่าง
นี่นี่อะไรนี่
อย่าตัวมา
แม่นเบิดเดียวเลย
ญาติตู่มาหักมันนักแห้งอะไร
โดยแม่น
แม่เกี่ยวไปเรื่อยๆคืนนี้
สาม
อ่าๆกระโดดได้อยู่ดอก
คือมันจะเป็นยิงโทรศัพท์
ยิ่งยังไง
นี่นี่หัว
สามสิบห้า
ไม่หลบ
สามสิบหก
อันนี้นะจะไปเห็นลงทานอยู่อัน บ้านน้อง
สามสิบแปด
เล็กน้อย สามเก้า
สามสิบเก้า
เคยไปอันเขาเคยไปเห็นลงทานอยู่
สี่สิบเหลืออีกห้าสิบลูกค่ะ
ที่โน่น
สี่สิบเอ็ด
ส่ง
นี่ก็จะเป็นแตงโมของแม่โรดี้คนสวยนะคะ
หัวเขาหนับเดี๋ยวมันลง
เออก็สลับกันไป
หนับด้วยลูกตัว เบาเบาเบามันอยู่เลยเบา
นี่นี่แค่นี้นะแค่หนาลูกมัน อะไร
ยังได้อีกสี่สิบลูก
ห้าสิบค่ะ
ได้สี่สิบ
ห้าสิบแล้ว
ดาม
หนึ่ง
ดาม
สอง
ต้องก็บ่อยากของโม่บอย
สอง
มาเอานะแม่ฮ้อย
ห้าสี่ ห้าห้า
กระทืบแล้ว นับเบิ่งใหม่เอ้ย
ห้าห้า
ไม่ยก
โอ้ย
สิบหก
เจ็ด
มันมีความหมาย
เก้า
เออขึ้นรถท่านแล้วสุด
หกสิบ
แม่เก่งที่สุด
มาหกสิบ
หกสิบค่ะ
แม่ฉันแม่ฉันน่ะกลายเป็นแม่ค้าขายของโมอัตโนมัติ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ตามมาเลยเฮ้ยไปเลือกเอาในรถนะ ไปกินอะไรไอ
นู่นนะ
โอ้บ่กินยังก็ยังไอเฮ้ยกูมึงนี่นะ
อีเมียจะตีนุ่มมัน
เอ็งไอนี่มากแม่นมันสิพอเดือนเลย
ตีนุ่มมัน
ยังบ่เศร้าอยู่บ่
บัดบัดมือ
หกสิบเก้า
เช้า ไอก็ไอ
เจ็ดสิบค่ะ อีกสามหน่วย เจ็ดสิบเอ็ด
แม่ค้าราคาให้เบิดนะแม่เอ้ย คนละแปดสิบบาทนะ
มังโมงามงามเลย
นั่นนั่นน่าก็แม่มันจะไงล่ะ
เจ็ดหก
เกือบ
เจ็ดเจ็ด
เกือบ นี่ได้ทัน
หลายหลายหน่วย ยอดเลย หนักนักขนาด
แปดสิบอีกสิบลูกค่ะ
เด็ด
บ่แซ่บพี่ก็จะได้อีกหาหน่วยดีใจเลยที่นั่งเที่ยว
แปดสอง อันนี้เฮาสิไป แจกอยู่บ้านน้องซิโนพี่น้องเนาะไปจัดโรงทานอยู่พุ่นเนาะ แต่เฮาก็สิ ให้เด็กๆเนาะกินอืม คุณแม่ก็ได้บุญหลายๆเด้อคุณแม่เอ๋ย ทุกคนนะคะ
มาถอยหลังของมาไป
มึงสิไปมึงสิไปพูดแล้วมึงก็สิถอยล่างมาพี่มึงก็บอกเนาะเวียเนาะ
มาขึ้นมาเกิด
โอ้ย แล่นตรงไปกับถอยหลังขึ้นมาแล้วก็จวดจ้าดเลย เออนับไม่อีก
มาอีก มาอีก
ถอยมาอีก
มาอยู่มาเลยจ้ะ
นับไปอีกเด้อ
ลบนู่
หรือว่าอีกนิดนึงก็ได้
สอง
เข็นมาเข็นมา
สี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
พอพอ
พอพอเหยียบงูนะ สี่ลูก ห้า
เจ็ดเออ
แปด เก้า สิบ เออ
สาม
นู่นน่ารู้ตัวนะ
นับเลยแหละ
สิบสี่
สิบห้า
มึงนับเองรถอ้วน
หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ไปไว้บอกบอกทางเต้า
เก้า สิบเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่
อย่ามาพูด
เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม
กองใหญ่เพิ่นก็ได้อ้วน
สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด
เอาโอ้ย
ใจเย็น สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง
ตัวก็ไม่ได้ให้ยาไก่ที่ตัวอ่อนตัวไอกันนะ
ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก
มักโมหลายอีหลีปีนี้
ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเมื่อยดิหกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกสาม
ดีแล้วเว้ยออกกำลังกาย
หกสอง หกเจ็ด หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง
เจดำกระแบง
เจ็ดสาม
เออเสียอะไรนะเออ
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
แม่นะอ้วน
แปดสิบ
อย่าอย่าแห้งนะยี่พ่อมันสิขาด
แปดเอ็ด
น่ะพอ
แปดสอง
ต้นนะ
แปดสาม
ประกบหน่อยหนึ่ง
บ่ครบร้อยหนึ่ง
แปดห้า
บาดีนะ
แปดหก
แปดเจ็ด แปดแปด
นั่นบ่ครบด้วยหนึ่งมาอีกด้วยหนึ่งค่ะ
แปดสิบเก้า ว้า ว้า
พ่อกันใหม่คลิปหนาเด้อจะได้กระผา
เก้าสิบ
ใส่อุดหนุนเด้อครับมันกระโพดครับ
ลูกเดียวก็ยังอยู่นู่นอยู่ ลายให้บัวเลย
ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่อุดหนุนนะคะ จัดขึ้นรถเรียบร้อยเราจะไปแจกอยู่บ้านน้องซีโน่นะคะ
คอยเด้อหาหน่วย
สาธุบุญกับ
ไม่ไหวเลย
คุณแม่เมโลดี้คนสวยนะคะ
ปวด
เอาในรถ
และก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะคุณป้าคุณลุงแล้วก็คุณแม่ๆทุกท่านนะคะ อุดหนุนแตงโมซอย
หนักพ้นกันลง
แล้วก็สิจัดไปส่งอ่าแม่น้อยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปแจกน้องซิโน่ลุงที่ไปลงไฟน้องซิโน่
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้จบส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ